เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ People Playground ว้าวจะโอ้โหโอ้ตื่นเต้นไปหน่อยอ่ะมันมีอะไรใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าฉันด้วย ท่านผู้ชมสงสัยว่าผมเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรเนี่ยมันก็แค่รางปกติแล้วผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมท่านผู้ชมคิดว่ารถถังใน People Playground เนี่ยใหญ่แล้วใช่ไหมครับนี่ เป็นไงครับท่านผู้ชมนี่ก็คือเอ่อแปดร้อยมิลลิเมตรผมเป็นปืนขนาดแปดร้อยมิลลิเมตรนะครับผมและนี่ก็เป็นเหมือนแบบเหมือนกึ่งรถถังมันไม่ใช่รถถังมันคือปืนที่อยู่ในรางรถไฟสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับผม เนี่ยเขายังบอกเลยว่าเป็น the biggest railroad ใครใครมันตึดึงตึดึงทำไม และชื่อของมันก็คือ Scope โอเคครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยออกเสียงไม่ออกเนี่ยมาออกเสียงพร้อมๆกันนะผม
Schwerer Gustav.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มัน อันนี้มันเยอรมนีเราต้องแบบ English
Heavier Gustav.
เดี๋ยวมันไม่ได้วะต้องต้องสลับนะผมอ่า แล้วก็เอาอันนี้มานะผมอ่า
Schwerer Gustav.
Schwerer Gustav นะผมแล้วนี่ก็คือ Schwerer Gustav Schwerer เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเรียกมันว่าเป็นปืนรางรถไฟแล้วกันนะผมและนี่ก็เป็น mod Trains and Freight mod นะผมก็ได้เพิ่มไอ้รางรถไฟนี้มาเพิ่มเลยนะผมมีรถไฟฟ้าแรงสูงด้วยนะผมรถไฟฟ้าแรงสูงอะไรรถที่มันแบบรถมันไม่ใช่รถมันคือเออเป็นรถไฟฟ้าแบบเออพูดพูดยากว่ะ <laughs> ช่างมันเถอะครับรถไฟฟ้าความเร็วสูงเออรถแบบพวก maglev อะไรแบบเนี้ย เฮ้ยนี่เขาบอกว่าผมเป็นรถไฟจากหนังเรื่อง Train to Busan นะผมอ่าโอ้โห ขอโทษขอโทษโอ้โหปืนมันจะหักแล้วนะผมเออว่าท่านผู้ชมผมว่าท่านผู้ชมต้องสงสัยอันนี้มากเลยผมว่ามันจะท่านผู้ชมมันยิงได้ด้วยผมเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ว่ามันเนี่ยยิงได้จริงครับผมสามสองหนึ่ง อุ้ยโคตรใหญ่นะผม อ้าวแต่มันระเบิดแค่นี้วะเอาเป็นว่าผมเราจะมาทดสอบแบบ Realistic Destructible Skyscraper ครับผมอ่าผมว่าคลิปนี้ต้องเป็นคลิปที่สนุกมากเลยครับผมเราดูท่านผู้ชมดู มันมันมันใหญ่มากเลย แล้วมันก็สามารถขยับได้ด้วยครับผมกด F นะผม เนี่ยมันก็สามารถขยับได้ด้วยครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปทดสอบเนี่ยเราจะมาทดสอบไอ้ปืน Schwerer Gustav อันนี้กันครับผมสามสองหนึ่ง โอ้โห พระเจ้าช่วย อืมแล้วก็ระเบิดต่อยน้ำโอ้ยท่านผู้ชมดู เหลือแค่นี้เองอะ โอเคนะท่านผู้ชมผมมีไอเดียครับผม มันในเมื่อมันยิงทะลุหลายๆตึกใช่ไหม อ่าผมไม่ต้องเกรงใจผมหรอกครับ ผมจะทำเพื่อท่านผู้ชมครับผมอ่าเอาไปเลยสามตึกท่านผู้ชมดู frame rate frame rate เริ่มไม่นี่แล้วครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมถ้าเปิด slow motion เนี่ยมันก็จะเฮ้ยอ๋ออ๋อเสกเสกได้พอดีเลย เอาไว้ไกลๆหน่อยครับผมอ่าให้เห็นระยะครับผมโอเค โอเคเราจะซูมเข้าไปหน่อยครับผมแล้วก็นี่ครับผม สาม สอง หนึ่งครับผมยิงได้ นี่ครับผม ทะลุไปหมดเลยว่ะ โอ้ เจ๋งอ่ะ โอ้ยแต่คอมผมไม่เจ๋งอะผมต้องเปิด slow motion อย่างเดียวเนี่ย อ่า ถ้าสมมติมันยังไม่เคลียร์ก็ยังสามารถทำแบบนี้ได้อีกครับผม อ้าว คอมผมไป <laughs> ค้างเลย อ๋อ ยังไปได้อยู่ ยังไปได้อยู่ นี่นะผม โอ้โห frame rate กลับมาแล้วโอ้ยเริ่ม cyberpunk แล้ว cyberpunk ครับผม เริ่มแล้ว โอ้โห ไปอีกแล้วผม อันนี้ก็คือภาพล่าสุดนะผม เกมผม not responding แล้ว เนี่ย not responding เล่นซัดคอมพังเลย <laughs> เอาสักเกม not respond เลย และใน mod นี้เนี่ย มันก็ได้เพิ่ม Armor Train มาผมเหมือนเป็นรถถังสมัยสงครามโอ้โห โอเค อะไรมันจะโหดร้ายขนาดนั้นนะผม นี่เป็นเหมือนรถถังแบบรุ่นแรกๆนะผม สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับผม เอามาทดสอบกับมันนี่ดีกว่าสกึดฟึดนะผมอ่าทดสอบกันดีกว่าครับผมว่ามันจะแรงขนาดไหนครับผมสามสองหนึ่ง อืม แรงมากเลยครับผม คลิปนี้ผมขอปรับเป็นสอง part ครับผม อันนี้จะเป็นตอนแรกครับผม ผมจะรีวิวแต่ละคันที่มันถึงสุดๆไปเลยครับผมมาได้ดูยาวๆ เฮ้ยจะทำอะไรอีกกันแล้วเนี่ย ต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย เฮ้ย ต้องเซ็นเซอร์ไหม ทำไมเสียงมันเหมือนปืนเลเซอร์เลยวะ นี่ผมยิงเข้าไป ยิงสกัดเข้าไปครับผม แต่มันเหมือนไม่ค่อยแรงเลย ใช้ข้างล่างดีกว่าครับผม เฮ้ย อ๋อ นี่เหมือนเป็น เดี๋ยวนะ โห เสียงแต่เสียงดังมากครับผม ในเมื่อผม ในเมื่อไม่ปืนไม่สามารถทำอะไรได้ ก็ต้องบดขยี้มันนะผม นี่ต้องบดขยี้แบบนี้สิ นี่เป็นไงครับผม ไร้ปัญหา ไม่มีปัญหา โอ้โห สะกึดฟึดเด้งเลยครับผม <laughs> อ่า เดี๋ยวผมจะเอา Panther เนี่ยมาปะทะกับ Armor Train โอ้ อืม front flip อีกครับผม อันตรายว่ะไอ้รถถังอันนี้ เอาเป็นว่าผมเนี่ยจะเสกมังกร แล้วก็เอา Panther มา โอ้โห เสือดำครับผม Panther ครับผม นี่ขับเคลื่อนนะผม ดูซิว่า Panther เนี่ยเขาจะหยุดมันได้ครับผม เฮ้ย เราต้อง เราต้องหยุดมัน เย่ง ยิงมัน เย่ง อืม มีเด้งอีก เย่ง ไม่ละนี่ครับผม เริ่มแล้วผม เริ่มแล้วผม โอเคครับผม ถ้าเกิดมันพับเนี่ย ผมว่าเละครับผม อืม เละเลยครับผม ผมบอกแล้ว เละ <laughs> โอ้โห Ammo Rack ระเบิด Hull Break ครับผม นี่กลายเป็นเครื่องบดขยี้ไปแล้ว ก็นี่เราจะมาทดสอบปูนแม่งอันตรายว่ะหยุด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 เดี๋ยวหยุดแต่ thank you นะผม โอ้ ปืนปืนหายเลย เฮ้ย ทำไมเหมือนมีปืนไร้กระบอก what delete ดีกว่าครับผม อ่า อันนี้ก็มีปืนนะครับผม อ่า เดี๋ยวหรือว่าต้องเสกมาด้านนี้ อ๋อ ต้องเสกมาด้านนี้อย่างเดียวครับผม อ่า เรายิงมาจากข้างหลัง Fury Fury <laughs> what อ๋อ บางครั้งมันก็ติดนะผม โห เล็งยากเหมือนกันนะ หรือว่าต้องยิงไกลๆนะผม อ่า อ๋อ ใช่ด้วยครับผม อือหือ Panther ครับผม Panther นี่ยิงไปหลายๆนัดเลยครับผม อื อืม ไม่มีคันไหนเนี่ยสามารถทำลายไอ้รถถังคันเล็กนี้ไม่มันไม่ใช่รถถังมันคือ armor มันคือรถไฟหุ้มเกราะนะครับผมแต่ก็คล้ายๆรถถังอยู่นะครับผมต่อไปครับผมมาทดสอบอันนี้กันดีกว่าครับผมผมว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบอันนี้นะครับผมท่านผู้ชมน่าจะจำรถถังคันนี้ได้มันคือรถถังที่ห่วยแตกมากที่สุดในโลกครับผมอ่าดูซิว่าไออันเนี้ยมันจะสามารถทำลายได้ครับผมอันนี้มันก็แค่ขยับได้ครับผมอ่าเดี๋ยวดูนะครับผมมันเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วครับผมดูถ้ามันทับเนี่ยผมว่า โอ้โห ไม่มีปัญหาครับผมกับไอเอ่อกุสตาฟอะไรอะสกูฟกุสตาฟ อ่ะเอามายิงอันนี้เล่นดีกว่าครับผมอ่ะครั้งนี้ผมจะเอาวงยิงเนี่ยไว้ไกลๆครับผมอ่ะท่านผู้ชมดูนี่ครับผมผมจะยิงจากระยะไกลๆครับผมกระสุนมันได้เสียวิถีกระสุนยังไงมันอาจจะแบบทะลุไปไม่ได้เยอะครับผมทางนี้คอมมันจะไม่ not responding ครับผมสามสองหนึ่ง ไปแล้วผม ricochet สมจริงอ่ะ หืม โอเคครับผมผมอยากรู้ว่ามันจะมีวิธีในการหยุดกระสุนนี้ไหมครับผมอ่า โอเคนี่ผมเสกตึกมา <laughs> เสกมาสี่ตึกครับผมดู frame rate แล้วผมเหลือแค่เก้าเองครับผมโอ้โหตายแล้วท่านผู้ชมผมว่าครั้งนี้คอม <laughs> คอมไปแน่ๆครับผมโอเคครับผมเราจะเริ่มยิงครับผม โอเคสาม สองหนึ่ง โอ้ครั้งนี้ยิงมาใกล้หน่อยครับผมมันต้องหยุดให้ได้ เฮ้ยจะหยุดได้ไหมครับโอ้ไม่ได้เกือบแล้วผมผมว่าสักประมาณหกตึกน่าจะได้ครับผมแต่คอมผมมันจะไม่ไหวก่อนแล้วผมโอ้น่าเสียดายครับผมขนาดสี่ตึกมันยังทะลุไปหมดเลยโอ้ อ่ะไปแล้ว <laughs> โอ้คอมผม <laughs> ดูเหมือนจะยังไม่ไหวนะเนี่ย โอเคนะท่านผู้ชมแต่ถ้ากระสุนหมดอะครับต้องทำยังไงครับผมอ่ะผมอยากรู้ซิว่าไอ้รถถังคันนี้เนี่ย มันเนี่ยมันไม่ใช่รถถังมันคือเอ่อป้อมปืนผมเรียกมันว่า the train of doom ครับผมเฮ้ยนี่ท่านผู้ชมดู โอ้ไปได้อย่างสบายเลยอะ อ้าว สบายที่ไหนเริ่มไม่สบายครับผมถ้าไม่สบายก็ยิงเข้าไปครับผมถึงแม้ว่าจะไม่มีกระสุนก็ตามครับผม ยิงแม่งครับผมอืม ยิงแม่ง โอ้ reload นานเหมือนกันนะเนี่ย แปดร้อยมิลลิเมตรนะแปดร้อยมิลลิเมตรอือ อ่ะซ้ำเข้าไปอีกครับผมโอ้ไม่น่าทำเลยอืมคอมผม <laughs> และนี่ก็คือภาพล่าสุดรายงานจาก crane gaming tv News ครับผมสำนักงานข่าว crane gaming tv ครับผม พระเจ้าช่วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมหยุดเวลาโอ้โห ท่านผู้ชมดูเหมือนแบบเป็นปีศาจท้องทะเลอะไรก็ไม่รู้ครับผมโอ้เละเลย แล้วเราก็เหลือไอ้รถถังคันนี้ครับผมอ่าดูซิว่ามันจะสามารถทำลายตึกเหมือนไอ้เอ่อสกูฟกุสตาฟอันนั้นได้ไหมครับผมสามสองหนึ่ง พระเจ้าช่วยแรงมากเลยโอเคผมจะยิงมันไปเรื่อยครับผม ยิงสกัดเฮ้ยเริ่มแล้วครับผม นี่ผม ในตึกนี้ออกแบบมาดีครับผมยิงสกัดเข้าไปในที่เดียวครับผมเฮ้ยเลือกเข้าลมครับผม ปึ้มเข้าไปครับผมแล้วดูรถถังคันนี้ครับผมถ้าสมมติว่าแบบเฮ้ยรถถังตกอ่ะเออไม่ได้ตั้งใจ สบายสบายสบายมากเลยครับผมสำหรับรถถังคันนี้เอาแต่คอมผมไม่สบายแล้ว แล้วก็ฟีเจอร์สุดท้ายของรถถังคันนี้ผมก็คือการพุ่งชนด้วยความเร็วสูงครับผมอ่า ถ้าสมมติว่ากระสุนหมดเนี่ยทำชนทำไงดีครับผมก็ชนมันเลยครับผม <laughs> พี เอ็ม สองจุดห้า <laughs> เฮ้ยสวยอะสวยมากเลยแล้วดูตึกตรงนี้เฮ้ยยังมีคนนึงรอดอยู่ครับผมเฮ้ยเขาจะรอดได้ไหมครับผมเรามาลุ้นไปด้วยกันครับผมผมว่าผมว่าเฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสมีโอกาสนะผมเฮ้ย โอ้โห ตัวขาดครึ่ง ไม่รอดนะผมโหน่าเสียดายมากเลยครับผม ก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวภาคแรกของการเอา Schwerer Gustav กับ Armored Train ก็คืออันนี้ผมในการมารีวิวแล้วผม และคลิปต่อไปเนี่ยผมจะเอารถไฟจาก Train to Busan แล้วก็ p e r e Markete หนึ่งหนึ่งสองห้า มารีวิวแล้วผม แล้วก็อาจจะมีเอ่อพวกอื่นอีกนะผมอ่า สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe ด้วยผมเฮ้ยน่ารักดีอ่ะเหมือนเป็นแบบขนส่งแบบนี้ได้ด้วยนะเนี่ยก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงจุดนี้ผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ